สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขทุกคนเนาะ ไม่พบซองน้องออนสองศูนย์หนึ่งเช่นเคยพี่น้อง หลังจากหายหนาหายตาไปโดนพี่น้อง มันออนมีเหียนบางมือกับสิบ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอาทิตย์นี้มีเซงมีสอบพี่น้อง มันก็สิลงเป็นบางมือเนาะ มื้อนี้เนาะมื้อนี้พ่อใหญ่โอเพิ่นไปตลาดพี่น้องเพิ่นไปซื้อซีนมาเนาะเพิ่นสิเฮ็ดซอยจุนี่เพิ่นซื้อมาไปตลาดกับแม่ยายหน่อย พี่น้องพ่อใหญ่โอ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่โอคนก้นครัวเขาครัวอีกแล้ว มื้อนี้สิมีอัน จุพี่น้องซอยจุเนี่ยก็สิเฮ็ดอันปลาเพีย ตับสดๆพี่น้องนี่ อืมคักๆๆนี่หัวเผาแน่ อืม
มีพี่อีก อันนี้มันคือเอิ้นหยัง
อืม ซีนสดๆ คะน้าคะน้าหนานี่คะน้าหนานี่ อันนี้ ยอหรือว่า สามพันลืบอืม
พ้อยมักอันนี้ตัวนี้นะพ้อยมัก
คักคักคักเลยนี่
นางอ่อนเพิ่นมักตับผุนเด้
นี่
เด้ของปัวสาวอ่อนน่ะเออ
ออนมี มีชื่อเสียงมาจากสองสดีมคืนนี้
เด้อนางอ่อนสาวอ่อนเพิ่นมัก
จุตับสดๆพี่น้องมีทั้งหัวเผามีทั้งอะไร คักคักคักนี่ ผักเตรียมพร้อมพี่น้อง
เตรียมพร้อมมาแล้วนะพี่น้อง
มีน้ำจันทร์นี่มีน้ำทิพย์พร้อมพี่น้องมื้อนี้คักคักคัก
น้ำทิพย์พ่อหอยยาโอ
ตัวเตรียมไว้ให้โอ้เลยมื้อนี้
พักพี่น้อง อันนี้เด้ บายดี
สวัสดี
บายดี
จังสีเลยลูก
แท็กซี่ลูกแท็กซี่ แท็กซี่ลูก
<laughs> ทำหน้างง
แท็กซี่ลูก
ทำหน้างงทำไม
แท็กซี่ลูกนี่
อุ้ย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อ่อนมาแล้วนี่ค่ะ
นี่พี่น้องอันนี้สิเป็นตับ ตับสดๆอันนี้ก็เซียน อันนี้เดสอะ
งัวเผานี่
หัวเผานะพี่น้องอันนี้ก็
อืม ซอยจุงัวเผา
อืม อุ้ยตับสดๆเลย
ตับสดๆบ่สด
บ่สดจะได้ตับสด <laughs> สะอิงว่าตับบ่สดสะอิงว่ะ
อีหลาคือหู
แล้วก็น้องพี่น้อง นี่พรัก อันนี้มาจากสวนแม่ยายคัน นี่ก็
บ้านไก่เล่นเคียง
หอมน้อย ผักบัว
บัว คา
ครา
อืม
หอมเพียงหอมหอมเสริม
เสริม หรือว่าสาระแหน่ สาระแหน่ <laughs> มันเลยต้องแต่งแจวก่อนพี่น้องแต่งแจวไว้ก่อน แบบ หอมลงไป
ช่อยช่อย
อืมลายแตกละ พี่น้องเอ้ย
ใส่เลย
อ่าลงไปเลย
อุ้ยหน้าตาพี่น้อง ใส่พริกอีได้อยู่บ่
พริกมันด้วยว่าเผ็ดบ่
สุดๆแล้ว
มักเผ็ดๆแบบคุณ
จวดจวด เอาตัวสดมันแหละคักๆไง
ไปสิเอาก่อนนะพ่อใหญ่พวงบ่
ให้ป้า
ไอดอนนู่เลย
อู้พ่อใหญ่ปานบ่มึงดู
อุ้ยตับบ่เอาแล้ว
<laughs> เอาพ่อใหญ่พ่อใหญ่ปานก็ใจกากแท้เดี๋ยวนี้ เฮ้ย
กินตับบ่ได้
ยอม <laughs> พยาบาลยอมมันวะ นี่พี่น้อง
พี่น้องเนาะอืม
มึงแน่
ตอนจะเอาทั้งหมด
อืม แบบซอยแบบซอยก็ ซอยจูไปเรื่อยซอยที่ละ อันนี้ขั้นหน้าขั้นหน้านะพี่น้องขั้นหน้านะ
เขาเจอมากินห้องทอง
ขั้นหน้าใหญ่ขั้นหน้านะ นี่ยอ สามพันลืบ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาบาดคักๆก่อนนะ ตับหอยอจักบาท
พ่อใหญ่โอเพิ่นเป็นคนเปิดเด้อ
เอาน้ำมาด้วย
ให้พ่อใหญ่โอเปิดก่อนพี่น้อง
ดอกก่อน มันต้อง จวดจวดตอนยังไงนี่ ขันหน้านะใส่ลงไป เอามา
ลองดูปราณลองดูสะเบิง
เอาเปิดงานเลย
เอาคักๆจักบาท
อืม เดี๋ยวอยู่มันหนวดเนี่ย
เอาน้ำตาน้ำลายไหลละ
สะเบิงสะเบิงสะเบิงอื้อหือคือหนวดอ่ะ
อร่อย
อืม
พอคือว่าตัวนี้แน่จ้ะ
ยักบาทพี่น้อง
คือออซีเนี่ย
เดี๋ยว นี่ก็พอจะว่าซอยสีน้องน้ำเต้ล่ะ
อืม
อ่ะซอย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 น้ำกินน้ำอย่างแซ่บ
เออซอยสีซอย หลายๆอย่างอันดึงไปพักมาลูก
อ่าบะพวง
ก็อร่อยหลายตื่นอยู่นะท่านผู้ชม
อร่อยหลายเตอว่าซ่าน
มาได้เลยกินก็ยังอร่อยแล้วท่านผู้ชม
อืม
เพิ่นก็ขี่ตัวและสารแนวนี้นะถ้าอะไรกินก็ว่าอร่อย
แม่นยังลูก
มันอย่าอิงผูกอยู่พูน
จึงเวนเจ้าเนี่ยลูกว่าเขาเพื่อนแม่นะลูกไล่ลูกไล่ไล่
ใส่ได้เลย
อะไรง
ไปไล่ง่วงไหมลูก
ไม่อย่าอิงหยาด
เอาง่วงปลาเลิศน่ะ เนี่ยอยากจ้ะ
นี่ว่าเผา เฮ้ยนะที่ที่นั่งนี่
เอาเลย อ้าว เอาบะพวงพี่น้องเอาเลย
เอ้ย
เอาเลยบะพวง
เออพวก
โดยลูกโดย
เด้อเด้อ
ไม่กำลังใจอ้ายบ่เดี๋ยวนี้นะ
เอาเอาเอา
เดี๋ยว
ง่วงสวน
งัว งัวเจ้าวะนี่
ว่า ว่าว่าไอ้พวกเขาสวนเพิ่น
อื
โอ้ย
ม
อ่ะเอ้ยง่วยพวง
เดี๋ยวมา
เอาเลยอ้าว
ไอ้พวงไปไล่ลูกเอ้ยง่วยพวงเขาสวน
เป็นได้พอยพวง
ไปดอนเด้
ไปบอกเลิศไปบอกเลิศไป
ไปดอนเด้
นั่นแหล้วคำใหญ่โพดโพ
อืม
มะม่วงแตง
ครับครับครับ
ก็อร่อยอยู่
เอาบ่จะหรอบ่
แซ่บอยู่อ่ะ
กินเข้าไปแล้ว
อืม
ปานทอง เป็นอะไร
อะไร
อืมขาขังว่าเขาเลย ตัวนี้ เอาละครับ
แซ่บแซ่บ
อืม
เบื่อมาทำของ
อืม คำใหญ่เลย
อืมไงสีสัน
รออื่นมาออก
พอก่อนไง
คนไทยก็อดเด้อ
อืม
ทำมาเขาจะกล่องมาเด้อ
คนไทยกินน้ำรังกระไดมื้อนี้เสียสละ
บ่ เบิดก่อนนะ
โอ้เบิดก่อนบ่ได้ได้ไปซื้อมาให้แล้วได้
อืม
อืม ทำแหละคำซ้อมมันก็บ่อยากเบิดได้
ครับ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 
อืม ปลาเบื่อ
นานๆได้กินที่หนึ่งคิดอยากมาแต่โดนแหละ
ซอยจุพี่น้องซอยจุใส่ไปให้มาให้มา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 คุณลุงมา โอ้มามามา
เอาละ
อ้าวสำลัก
อืม
ลุงโพลุงโพมาเด้อ
มามาซอยจุจักบาทนี่
เด้อ
โอ้ หัวเผาใหม่ๆนี่
ว้าย
พี่เขาบีอีกนะหานี่
อ้าตัวพี่น้อง
แสบว่า
เห็นแล้วมีน้อยเห็นแล้ว
ยาวแล้วบาทหนึงละ
โอ้มือกล่องอื่นน้ำลายเลยตอนนี้
เอาแบบสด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 
เดี๋ยวแสบ
สดสดสด อือ หวานหวานหวาน
แสบไปอ่อนเลย อยู่น้ำลายถาเด้อ อยู่น้ำลายถาโลด
หลังจากเลิกโรงเรียนมาได้กินนี่ก็มีแห้งเลยพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะพี่น้อง ก็สิลงเป็นบางมื้อ เพราะว่าอ่อนสอบ
เวลามีน้อย
อ่อนเครื่องบ่ค่อยมีเวลา
มีน้อยบางเทื่อเพิ่นอยู่เรือนเพิ่นก็สิถ่ายคลิปให้เนาะพี่น้อง
แม่มือได้อ่อนบอลก็ไม่ง่ายสิไปคนไอโอ อืม
เป็นได้พ่อใหญ่ปาน
อะไร สุดยอดเลย
อืม
หากว่าปาน สายลุย
อู
อืม้
ไหนพี่น้อง สิเบิดแล้วเด้อในฐานว่าเจ้าว่าจะสินอนเพียเด้อ <laughs> มันสิบ่เหลือให้นอนเพียแล้ว
อืม
เอาให้เจ้าของช่องเพิ่นมาเอาจากบาทด้วยเอา
อืม
เป็นในพ่อใหญ่พ่วงตอนแรกคือว่าโอ๊ยบ่กล้าเว้ยบัดนี้ติดใจแล้วได้บัดนี้
บ่กล้ากินเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่กินได้พี่น้อง
มันจะมี
ถ่ายจุบ่เห็น
เป็นได้ พ่อใหญ่โพ
เบิ่งเบิ่งเบื่อ
นี่พ่อของผู้นี่พี่น้อง มีคนถามว่าเป็นญาติฟังใดนี่เด้อพ่อของพ่อใหญ่พวงเด้อ
อืม
อ้าว
มาดูเหล่าใช่ปะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
บ่ได้บ่บ่ หน้าหน้าเอาปะ
จวดจวดยำค่ะ เป็นได้ เออหูซึกว่ามันสีเบิดป้าแม่ใหญ่อ่อนบ่ได้เด้อ
อื้อหือ
อะไรวะ
มาเจ้า
ก็อร่อยเติบอยู่นะท่านผู้ชม
อร่อยเติบ
พอใหญ่พวงบ่อยากป้าแล้วพี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้เพิ่นบอกว่า
อร่อยเติบไงกลุ่มๆนะบ่
แต่ก่อนเพิ่นบ่กล้าเด้เพิ่นว่า
เมื่อกี้เพิ่นบ่กล้ามันละ
สงสัยอั่นแก้วมันสิแสบ
เห็นไหมพี่
บ่เห็นทางนี้มันบ่เห็นทางนี้มันเห็นเต็มตา
เดี๋ยว เอา เห็นแล้วให้เต็มแล้วบ่เนี่ย
เออมันสีแค่นี้เว้ย
มาเด้อพี่น้อง หลังจากจับกล่องอื่นน้ำลายจนคอแห้งแล้ว ตาไปย้อนได้ป่ะนี่
นี่นี่อันนี้นี่นี่
ซอยซอยปะเนี่ยโอ้ เอ้ยเอาตัวนั้นเอาตัวนั้นนี่นี่กับอันนี้เด้อ
ตัวนี้ตัวนี้
จวดจวด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หลังจากเซงมีแห้งเลยแล้วกินเนี่ย
เสียงแล้วล่ะบ่
ของหมัก
เสียงจังมื้อ
บอเซงสี่มือพี่น้อง อันนี้เป็นมือที่สอง ในอีกสองมือ ออนตองหลอด
บางมื้อก็ สาวอ่อนเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะหาคลิปเนาะพี่น้องมาค่ำมีหน่อยกับพ่อละกะเออออกกล้อง
เดี๋ยวนะพี่น้อง
ยังเป็นในอายอยู่
ยังไงก็
จังไดก็
อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยฝากติดตามเด้
ฝากติดตามแหน่เด้อ
อฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ
ฝากเป็นกำลังใจด้วยพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้ในไอ้ ครอบครัว สาววันสองศูนย์แน่ เป็นกำลังใจให้เบอร์พ่วงสายลุย
อืมใส่
ใจล
บ่พวง
สายล
า
บ่ล่าว่าพะละล่าอยู่
า
อืม
โอ้โอ้โอ้พักนี่
ใส่หลามให้แล้วตอนนี้
วันนี้ ส่วนเป็นมาลาจิ้มมันนี้ก็จะบาท
โอ้โอ้ต้องใส่เพื่อกูยางเด้อ โอ้คำใหญ่โผดโผ มันต้องแน่นี้
อย่าแล้วก็อ้าปากกว้างๆเฮ้ยยากเว้ย
คิดว่าน่าเป็นอ่อนยาเขาได้เบิร์ดเลย
อืม อ่า พูด สุดยอดเลยโอ้ยแม่นอิงอิงนี่กดนิ้วสินิ้วโป้ให้เลยได้นี่อิงอิงเนี่ยสุดยอดอิงอิงว่า
ซี่อีกอีก
อืม
หลังจาก
อืม
จุแล้วก็สิเฮ็ดอันนั้นเนาะพี่น้องมันเนี่ย อีกจักหน่อยเฮ็ดมาเพียพี่น้องกินข้าว
นางตีร้ายพ่อใหญ่โอ้ย
อืมเราจะจ้างเรา
แจ่วแซ่บจ้าจี๊ดเบิ่งเด้อเด้อพี่น้อง
อืม
ตั้งตั้งใจเฮ็ดโดยเฉพาะ
นี่ว่าสวงเลยว่ะ
มีหน่อยก็อยากกินแต่ดนละ
ตั้งใจเฮ็ดโดยเฉพาะ
กินแต่ ดนๆละยังบ่ได้กินจักเทื่อ
ซอย
คำที่หนึ่งผ่านไปพี่น้อง
อืม
คำที่สองเดี๋ยวบัด
ซอยจูมันต้องค่าเคียงแบบนี้แหละ
คำที่สองมีคำที่สามเนี่ยบาท
แต่เขาไปซอยแล้วไป
มัน
อิ่มเลย
ใส่
พี่อันน่ะมันยังน่ะจะอ่อน
ค่ะ
จานแล้วบ่แซ่บพี่น้อง
ตับบ่
จูตาพี่น้อง
ตรับตรับเทิดเทิดพีดีโอ
เรียบอะไรหรอก
อู
เดี๋ยวเดี๋ยว้พอจะขวยดูเด้อ
คักอลี สุดยอดเลยมีอ่อนว่า
อืม
<laughs> มันอยู่โผล่กัน
อืม
อืมเอาแบบสดๆดูสดๆดูสดๆดูอืม
อืม ใช่
อืมอืมอืม
อืมยกถ้วยแก้วเลยสดๆเลยเอา
อืม
พี่น้อง
<laughs> โอ้ยบ่แม่นลูกขาเด้อนี่เด้อ ลูกไผบ่แม่นเด้อเด้อ
อืม
เข้าตัวแม่แม่ตัวตัวอันตาเข้าอะไรแบบนี้
โอ้
ผักกับพี่น้อง
แม่ยังว่าละกากินตับเด้อ <laughs> แม่ยังว่าละกากินตับเด้อ
อืม หวานอุ่ยไวอยู่ จำเลยข้าวหอมปะ
อืม ใส่ผักกันหลายก็หอมอ้าคือเอิ้นเอิ้นในปลาเลิศมานำล่ะ
มีอะไรคนบอกกินเยอะกว่า
โอ้แล้วก็กินกันแล้วแม่เลี้ยงแห้งคักแล้วดิน่ะ
บ่เห็นคนไปเอิญแล้ว
โอ้ยเบิ่งไปเอิ้นแม่เลี้ยงมาก่อนเด้อ
ไปไปเลยมา
เบิ่ง
เอ๊ะใครมา
อืม
ใจละค่ะ
สวัสดีพี่น้องสวัสดี อืมพี่น้องเด้อ
อืมถ้าบ่เอิญนั่นมาเนี่ยพอดีเบิดเลยแหละ
สะอ่อนว่าสังหารน่ะนะ
เกือบ
ตับได้
สังหารดูนะ
เกือบหมด
เนี่ยตับได้พี่น้อง
เกือบหมดเมื่อกี้นี่
ยังบ่มั่นใจว่ามันสิยังพอได้ไว้นอนเพียอยู่บ่ <laughs> ซอยไปซอยมาคือบกวะ
ซอยไปซอยมาก็เบิด
นี่เมื่อแหละบัดนี้นะว่าอย่าเลี้ยงหยากิน
มันใหญ่เลิศคือบ่มาหึ
อืม
อืม
จะห่อกันแบบนึง
อืมเดี๋ยว
หยากินเด้อพี่น้อง
แสบดิแซ่บแสบ
นี่ตัวนี้
อีพ่อกับฮันกิน
เอาละมาหอมใหม่เลยเด้อ
พักบ่
สงสัยสิเบิด
เดี๋ยวเพียงเฮ้ย
มันก็ปุ่งแตก
อ่ะ
ปุงอิงแตกกระจ๊ะ
งัวเผาอันนี้
เบิ้งก็เสียมาใหาย
มา
ไม่เด้อพี่น้อง
กินใส่ผักหลายๆพี่น้องเอ้ยมันถึงแสบหอมๆอืม
อืม
อืม
นี่ไงเห็นน่ะ ปวดโป้พี่น้องตรงแม่งอ่ะช่วยอ่ะเนี่ย
จอยน้อยๆเพิ่นพวกเพิ่นใส่เล็กมาใหม่อยู่นะ
เด้มันแน่
นี่ ใส่เล็กมาใหม่จ้ะผมมันเลี้ยงเฮ็ด
นอน นอนซ้อนศูนย์หัน
ปากกลัว
หาตอนทำนี่แหละ
พูดมันแน่
อ่าอ่าอย่าเลี้ยงเฮ็ดละ
อืมไม่เรื่องให้ละ
มีเรื่องแห่งคักแล้วอันนี้น่ะเพิ่นน่ะ
กินเนาะ
เพิ่นมากแต่ไว้ใดๆมาแล้วได้เพิ่นนี่
นี่เด้อ
ไผสิออกแซงก่อนไผกับบูเด้อมื้อแรงนะ
ดูก่ออ่อนแล้ว
แสงคนเฮือนไก่
แต่ว่าเสียงอีหยังน่ะ
แสงอีหยังเนาะแสงไฟโครม
อืมเดี๋ยว
ใส่ปะตับ
เป็นมาแต่เกิดเนี่ย
เป็นอะไรโซเดียม
เดี๋ยวต้องเคย
อย่าว่าได้ถ้าเหลือกลืนก็ว่าแสบนะ
อืม กินหยอดในเพชรเนาะ
ใส่ผักอะไรหอม
มึงเลยพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวมาว่าท่านจะอ่อน
มันโพละจุแล้วแล้วบ่ลุงจุโพ
พอยี่พ่อกินเผ็ดบ่ได้
ผักก็ไหลเพิ่นได้พี่น้อง
บ่ได้กดไลค์บ่เอากดไลค์ได้อยู่พี่น้อง
อ้าวมันสั่งแดนไหวเลยอ่ะมันสั่งซับขึ้นไหว
ฝากซองเด้อพี่น้อง
สองมันเรื่องบ่
บอกซองซะอ่อน
ฝากสองมีเรื่องก็มีหน่อยวะสองกับสองคนเนาะหากินเลยได้ได้ เนาะ
อ่ะสองนี่ทำมันลอย
ป้าสิเอาสิเอายูทูบเบอร์ว่าทุกว่าทุกคนในเฮือนเรียร้อนน่ะบ่
เออเอาเอาไม่เรื่องก็ไม่หน่อย
พี่น้องว่า ซ้ำนี่พี่น้อง เอฟ ซี จักสีเบิงไฟแล้ว
เออ
เลิกงานมา
สลับบ่ทันแล้วนะ
คันหนึ่งติ้งหนึ่งสะอ่อนลงติ้งหนึ่งคันหนึ่งสักทีมลง
เบิ่งลองเบิ่งใส่ก่อนตับ
ติ้งหนึ่งบ่พวงบ่บานทอง
กะเสียงบ่เนาะ
ซักจืด
นะมีน้อยเห็นแล้ว
โอ้ยกะปานใดเนาะ
เดี๋ยวเราจะเปิดซ่องครูเคยครูขวัญอยู่เนี่ย
อืมมีน้อยเห็น
อืม บางทีเพี้ยผูเพี้ยเพชรอะพี่น้อง
เนี่ยมาหากล่องค่ะ
อืม
เพชรโผเพชรโผยังว่าซบจนโปเดี๋ยวนี้นะ
พอเดี๋ยวสองคำนี่พอละเจ็บแห้ง
อะไรเนี่ยอะไรยังบอกว่าใส่หมักพริกอีกคุณว่า
อืม มันเพชรแหละอันนี้นะ
ไม่ลืมใส่ข้าวคั่วไป
ใส่แล้ว
จะหน่อยสิเฮ็ดดาดดาดเอาเนาะบัดนี้เนาะ
แซ่บ อืม
ดาดดาดเอาบัดนี้
เบิ่งแล้วนอนเพียคือสิบ่พอแล้วแหละ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อืม
แซ่บแซ่บ
เพราะว่า ตับมันก็สิหมดเครื่องในก็สิหมดหมดแล้ว
คือสิได้ขัวเอาพี่น้อง
คันหน้าหนาคาศอกก็ยังหมด
เอาเดี๋ยวก่อนเมื่อก่อน ยำได้อยู่บ่ดิ
เพราะฉะนั้นมันผ่านมาประมาณหาข้อมือละ
รีวิวดูเป็นอะไร
ฮะ
ใส่แขวแล้วเป็นอะไร
พี่น้องว่า บ่เย็นปันใดเย็น
ออนว่าออนว่าสิไปดัดเห็นซะดีไปนี่แล้วออนก็คือสิแบบอืมคิดหนักอยู่
เนี่ย ตอนเรียนดึงแขนมาทำอินกับเจ็บนะ
เอาต้องซื้อไปดัดดัดดัดออกบ่ได้ขาดขาแขว
ดัดออกนาฮักแล้วน้องพี่น้องดัดออกแล้ววันนี้
ข้างคนแบบ
จมูกกับแป้พ่อแล้วล่ะ
โอ้ยจมูกจมูกแป้แบบหนาฮักนะตาแพง <laughs> ยอง
ข้างกระเทิมมาแล้วข้างก็ได้
<laughs> ยองตัวเองอีกแล้ว อย่าได้บัดออนเพจดังมากบัดสิแน่มึงออนวัดกลุ่มได้ฮะ
เนี่ยมึงแบบ
ด้านล่างก็จะวะว้ายยองตัวเองอีกแล้ว
ลาลาไกลเรา
มาแล้ว
ไม่ใช่เลิศมาแล้ว
ขาดเพิ่น
มันกินตับดิบ
บัดนี้
อู้ยอยู่สิกตีห้าวมันเขียนห้าวจันห้าวอันมันห้าวกินมันแม่
อืมจัดเลยจัดเลยเอาพักนี่
แม่สละ
เอาใช้ให้สมยุ่มบ่
อู้อีหลามันสอบพี่น้องกินนะมันงามนะ
อู้ผมอ่ะลูก
ผมมันงามโอ้
อู้กระปุ่น
อะไรมันบ่อยฮะอยู่
กันละว่าสิพันกระปุ่นสิได้กระปุ่นและกระปุ่นได้อยืนสองโล
อืม
ดูเออ
โอ้โอ้ดูคุณเลย
ข้ามกับข้าม
พี่น้อง
เฮ็ดเลยนะ
มันไปเลยเด้อนี่เด้อ
มาล้างหมูเนาะพี่น้อง ดีแต่มันบ่เบิด
อันนี้นี่เครื่องในมันเด็กไปเลย
เนี่ย อ่ะมันยังเหลือเฮ็ด
เนี่ยลูก
เฮ็ดน่ะเบิดเออ
คือกันเด้อ
เฮ็ดโผดไม่ได้
เออ
อืม
ยกนิ้วยกนิ้ว
แถวนี้
ใช่ใช่
แถวนี้ไม่ใช่คนที่ออกเสียงเลยพี่น้องเด้อ
โหดเด้อนี่เด้อกลุ่มนี่โหดได้
ซ้ายโหด
สิบอกให้
ไม่มาเขาไรเด้อซ้ายโหดได้เลยนี่มันเดี๋ยว ซ้ายโหดได้
เออ
อืมประมาณ
หน้าเพิ่นเป็นเนี่ยบ่ต้องสงสัยพี่น้อง <laughs> ถืองัวไว้ก่อน เขางัวนี่บ่เขางัวส้นถือ
เขางัวสิทธิ์
อืมเพิ่นผูกงัวอะไรแล้วมันอันนั้นเพิ่น
เออ
เดี๋ยวคุณผู้ชม
บอกเขาไปโอ้ยยุ่งยุ่งยุ่ง
บ่ได้ใส่มังนาวได้ไม่อย่าเลิศ
เออ ว่าสิเฮ็ด
แม่งเนี่ยพี่น้อง
พี่น้อง
เครื่องในมันเบิดว่าสิเลย
อันนี้ก็ยังจูอยู่นะ อันนี้ยังจูอยู่อันนี้ก็ ทางพ่อใหญ่โอเพิ่นก็เสียนั่นแหละบัดนี้สิดาดเนาะพี่น้อง
เครื่องในมันเบิดพี่น้องเอ้ย
ซอยซอยบ้างเลยดาด
ดาดนะพี่น้อง
สำลาบัดนี้เนาะเพราะว่าเรือเสียอันมาพี่เพราะว่า ตับกับมือเครื่องในมือแหละ นะเพราะว่าคาศอกกับยังมือ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเมนู
เปลี่ยนเมนูใหม่พี่น้องบัดนี้
มาลูกมา มาพี่ลูกมาพี่มาพี่แม่มาท้องให้มา
เปลี่ยนเมนูพี่น้อง
หลาแจวไม่หนาแจวร้านมาถึง
เห็ดดาดเนาะ
กระปุกนะ
ไปจ้ะ
คุณน่ะสิ
อามาก็จะเรือมา
มา
อืม
สองโล
นั่งลงแม่มาท้องให้มาลูกมานั่ง
ฝากหามาสายปานสายลามาอีกแล้ว
อ่ามาอีกแล้ว เอาเอา
ไอ้ปานกินยังพันแล้วพี่น้องมึงแน่
อร่อย
เขามาอีกแล้วรอบสอง เพื่อนครัวก็ได้พอดีทำ
โอ้
มันเจ้าชายแม่เนี่ย
หืม
เจ้ามันเป็นแม่บะ
บ่นะอันนั้นเสร็จแล้วมัน นี่เด้ เอาลอก
พอยโอเพิ่นสิซอยซอยบางๆในดาดเอาที่พี่น้องดาดแล้วก็ห่อ
อืมแม่น
มาใส่กระปุกเนาะเอากระปุก
เอาห่อกระปุนมา
เออ
อืมห่อกระปุ่นก็ได้ใส่ผักอันนี้
ห่อน้ำกันละ เออ
อุ้ยผักก็คืออยากเบิด
เออแม่นแล้วเอ้ย
ในผักพี่น้อง
มันมีน้ำจิ้มมาแล้ว
หลังจาก จุตับแล้วพี่น้องอันนี้
เออไว้ลูก
ชื่อเบิ่นดาดพี่น้อง
ดาดเอาวันนี้นะ เพราะว่า
ซอยบางๆเลยดาดนี่ก็ผักเฮาคือเก่า
ห่อบัดนี้ห่อใส่กระ
เอาเย็น
ยังบ่อิ่มเนาะกินหลายกระโพดกระโพ
ปุน
<laughs> ยังมาดาดอีก
นี่
อืมบ่เลยพี่น้อง
อืม อ่า
ป้อนซาวอิงอิง
เอาอ่า
ซาวอิงกินขัวอ่ะ
เพิ่งหอกระปุกพี่น้องเอ้ยมึงดู
พี่น้อง
มาเข้ามาเข้ามา
มีเลือดฮอข้าวปุ้นเนาะพี่น้องอยู่นอกก็สิมืดๆนิดนึงไผบ่อยากคุงคักเนาะ
กินข้าวนอกบ้านมื้อนี้
ยำไม่ยำ
อืม
ต้นนาพวกของเขานะกำลังก็เรียนนะยอมมันหยิบ เดี๋ยวพวกผมมีแล้วเนี่ย
อ่ะหมูเยี่ยมมึง
เนี่ยกินบ่เบิดเลยเด้บัด
กินข้าวหยิบ
อืมมาเหรอ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
อันนี้ก็ห่อแบบนี้
วันขาวหวาน
มาเขา
โอ้ขี่รถเก่ง
อ่าย้ำย้ำยังนะ
กินข้าวโอ้เก่ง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 
เออมันหายทายหายเพิ่น
กินข้าวอื
มันเห็ดกี่ชอบดูเนาะ
เปิดไปซิ่งข่าวด้วย
ม
กินข้าวเด้อจ้า
ปลาของ
มาประตัดผมขันมา เอาเย็น
ยังบ่อิ่มอยู่
ก๊อกสอง
หอบซอง
บัดนี้มีกระปุ่นน้ำบัดนี้นะ
เฮ็ดโชว์นะครับ โชว์ในบท
อืมอันนี้ก็ย้ำย้ำคนเดียวอยู่ อยากจิ้มเหมือนเมื่อพี่น้อง
บาง
กินอยู่นอกเพื่อนมานี่นะ
มันบางน้ำมันใหญ่พวงอะไรผมจวมเหรอ
นางลงเลยคนละ
อืม
นางผ้า
สูงโพสูงโพบาทหนึ่ง
เคยนะ
<laughs> มันใส่
เรากินนะ
สูงเนาะหุ่นในแบบเว้ย
นั่งอยู่ตัง
ในแบบ นะ
นั่งอะไรอยู่ที่อย่างลูกเออยังเห็น
ในแบบสายหละ
หลายหลานนกกระจี้
อืมพี่น้อง
ยิ้มได้ลูกกันนะ ยิ้มได้
กินตับดิบแล้วก็ตับซุกพี่น้อง
เอาอีกบ่ลูก
อ่อนกินซ้ำมากินตับซุกก็ตับดิบไปอยู่เด้อ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะพี่น้องกินข้าวกับครอบครัวพี่น้อง จุดตับมื้อนี้นะพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจออนไลน์เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย